เป็นกาแฟโบราณที่ใครๆก็ต้องซื้อนะครับผมเป็นสินค้าจากมาเลเซียนะครับผมก็เจ้านี่เลยนะครับสวัสดีครับผมพ่อค้าโบ๊ทนะครับพ่อค้าโบ๊ทขายสินค้าใต้และขนมใต้ทั้งปลีกและก็ส่งนะครับวันนี้นะครับวันนี้เราก็มาแนะนำนะครับผมก็ เป็นกาแฟโบราณที่ใครๆก็ต้องซื้อนะครับผมเป็นสินค้าจากมาเลเซียนะครับผมก็ เจ้านี่เลยนะครับ อันนี้เขาเป็นใครเขาเป็นกาแฟโกปี้เขียวนะครับหรือปีนัง KopiO นะครับผม1ห่อนะครับผมบอกก่อนครับว่าเขาอยู่ที่25 ซองนะครับผมอ้าวหลักฐานอยู่ตรงไหนนี่นะครับผมนี่เลยนะครับเขาก็ระบุไว้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ25 ซองนะครับผม โอเคนะครับโอเคก็ใครที่ชอบดื่มกาแฟแบบกาแฟดำปีๆแต่ว่ามีส่วนผสมของน้ำตาลเล็กน้อยนะครับผมเอาพูดง่ายๆแล้วกันนะครับก็ท่านไหนนะครับใครที่แบบว่าชอบดื่มกาแฟดำๆเอาแบบว่าทานง่ายเอาแบบไม่ขมปีซะมากมายนะครับผมแล้วก็ทีนี้นะครับผมเองก็ ถามว่าผมชอบดื่มหรือเปล่าครับ ผมชอบดื่มมากๆครับ บอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า กาแฟเขาเนี่ยเขาไม่ได้ขมแบบหนักมากมายนะครับแล้วก็ทีนี้ ดื่มง่ายด้วย ใครที่เริ่มต้นอยากจะดื่มกาแฟดำนะครับผมก็โตมากับเจ้า ปีนัง KopiO มาก่อนนะครับโอเคนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม เจ้าปีนัง KopiO นะครับในยี่ห้อ ปีนัง KopiO นะครับหรือจะเรียกว่าเป็น โกปี้รถไฟหรือโกปี้เขียวก็ได้นะครับโอเคก็ ตะกร้านะครับ จัดไปแล้วนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้นะครับผม